3 2 1ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมกลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์นะครับก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ
ครับเป็นไงบ้างกับ ประเทศญี่ปุ่นประเทศแรกที่ไปเอเชียทัวร์
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่านี่ก็จะเป็นการไปหาพี่ๆ inter fan ครั้งแรกของผมด้วยครับก็อยากเจอพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support กันมานานมากๆก็เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้วนะครับ
มีเตรียมโชว์หรือเซอร์ไพรส์พิเศษไปฝากพี่ๆชาวแฟนญี่ปุ่นไหมครับ
ครับผมก็จะเป็นโชว์ร้องเพลงเนี่ยแหละครับผมแต่ก็จะมีเพลงพิเศษสำหรับพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นด้วยที่ค่อนข้างจะยากสำหรับเราก็อยากให้รอติดตามกันครับ
มีฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่นู่นไหมครับ
มีนิดหน่อยครับได้นิดหน่อยครับผม
ไหนลอง sample ให้พี่ฟังหน่อย
ครับผมこんにちは私はกลัฟคณาวุฒิです นี่
แล้วก็อยากบอกอะไรกับแฟนๆประเทศ inter fan ประเทศอื่นที่รอพบกับเอเชียทัวร์ของกลัฟครับ
ได้ครับผมก็ฝากพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกๆคนนะครับที่ผมเนี่ยกำลังจะไปเอเชียทัวร์ในประเทศต่อๆไปเนี่ยก็อดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมถ้าบัตรยังเหลือก็ไปซื้อกันได้นะครับผมคิดถึงทุกๆคนนะครับอยากเจอทุกๆคนมากๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับ เจอกันครับ